ฮอร์โมนรังไข่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้หญิงหรือความสาวของผู้หญิงยังไงบ้าง
ฮอร์โมนกับความสาวเขาเรียกว่าแยกกันไม่ออกนะครับดังนั้นถ้าพูดถึงฮอร์โมนของผู้หญิงก็ต้องพูดถึงรังไข่เราย้อนกลับไปว่าตอนเด็กๆเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันใช่ไหมครับ ช่วงสิบขวบได้แต่พอสักอายุย่างสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยก็ดูออกแล้วว่าเขาเป็นสาวจากการที่เป็นสาวนั้นเพราะเขาได้อิทธิพลจากฮอร์โมนของเพศหญิงที่ปัจจุบันเราเรียกว่า estrogen เนี่ยจากรังไข่คือรังไข่ไข่ฟองแรกเนี่ยที่เขาได้มาตั้งแต่เกิดเนี่ยเขาจะเก็บไว้แต่ยังไม่ทำงานจนกระทั่งพออายุสักสิบเอ็ดขวบต่อมใต้สมองเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะสั่งส่งสัญญาณมากระตุ้นไข่ใบแรกออกมาพอไข่ใบแรกออกมาก็จะมีฮอร์โมน estrogen มีไข่ตก estrogen นั้นก็จะไปทำหน้าที่อย่างที่เราเห็นนะเขาเรียกว่าโตเป็นสาว
มีลักษณะของผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่โตเป็นสาวมีอะไรบ้างใช่มีหน้าอกนะครับเราดูจากภายนอกก็ดูออกแล้วอย่างแรกเนี่ยที่ลักษณะของเป็นเขาเรียกเป็นสาวสะพรั่งหมายความว่าสาวแบบเห็นมาแต่ไกลเลยถือว่าสวยอะสดใสวัยใสนะผิวพรรณดีมากเลยนะครับจากเด็กกระโปโลมาถึงว่าเป็นสาววัยสวยแล้วก็เริ่มมีหน้าอกเริ่มมีสะโพกเริ่มมีไขมันไปตามที่เป็นทำให้ผู้หญิงมีรูปร่างเป็นเชฟที่ผู้ชายหลงใหล
เริ่มแบบมีหน้าอก อืม
ไข่เนี่ยมีอวัยวะสองคูณสามเซนสองข้างถ้าเทียบเท่ากับปลายนิ้วเนี่ยนะบอบบางมากทรงพลังมากหมายถึงว่าเขาควบคุมความกินดีอยู่ดีของเราทั้งหมดเลยก็จะสังเกตว่าพอรังไข่ฟองแรกเริ่มทำงานจากเด็กกระโปโลผู้หญิงขึ้นมาเป็นสาวสวยสาวสะพรั่งหลายคนเป็นดาราหรือเป็นนางงามลองไปดูสิครับว่าตอนเขาเป็นนางงามกับตอนที่เขาเป็นเด็กเหมือนกันไหมตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่คิดเลยว่าโตขึ้นจะเป็นดาราเป็นนางงามถูกไหมครับงั้นนี่คือรังไข่ที่ทำให้ชีวิตเขาดูสดใส
อืม อ๋อนี่คือความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างรังไข่ฮอร์โมนแล้วก็ความสาว